ขอเจริญสุข ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่ติดตาม รับชมที่ช่อง ชมรมคนมีบุญ Channel ในวันนี้ ตามที่ ได้มีพุทธศาสนิกชนหลายคนหลายท่าน ได้สอบถาม ถึงประวัติ ความเป็นมาของ องค์หลวงพ่อชุ่มเย็น หรือนามที่เป็นทางการว่าพระพุทธนวราชศรีธงชัย คือองค์พระปฏิมากรที่อยู่ ประดิษฐานอยู่ด้านหลังอาตมานี้ พระพุทธนวราชศรีธงชัยหรือหลวงพ่อชุ่มเย็นที่ ผู้คนเรียกขานกล่าวขานนั้น มีประวัติความเป็นมายังไงอาตมาจะขอ เล่าพอสังเขป เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ทราบโดยทั่วกัน พระพุทธนวราชศรีธงชัยหรือหลวงพ่อชุ่มเย็น ซึ่งเป็นองค์พระปฏิมากร ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ผู้คนเคารพกราบไหว้ เป็นองค์พระปฏิมากร ประจำวัดบ้านอ้น ได้ ถูกสร้างขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2554 โดยทางวัด ได้ประกอบพิธีเททองหล่อ ขึ้น ที่วัดบ้านอ้น ในคราวครั้งนั้น อาตมาภาพได้ เชิญชวนญาติโยม บริจาค เครื่องทองเหลืองต่างๆที่มีความเก่าแก่เรียกว่ามาเป็นมวลสารในการสร้าง ในวันที่ เททองหล่อ นั้นเป็นช่วงฤดูร้อน เดือนเมษายน แต่ในวันที่ประกอบพิธีเททองหล่อนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ก็คือฝนได้ตกลงมาภายในบริเวณงาน ตกอย่างแรง แต่บริเวณที่ นอกงานออกไปไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ย ฝนกลับไม่ตก นั่นคือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้น หลังจากที่ประกอบพิธีเททองหล่อเสร็จแล้วช่างได้นำไป ตกแต่ง ต่างๆและต่อมาได้จัดพิธีพุทธาภิเษกขึ้น ในคราวพิธีพุทธาภิเษก ก็ได้เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับในช่วงเททองหล่อ นั่นก็คือ ฝนได้ตกลงมาอย่างแรง ในช่วง ต้นเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงฤดูร้อน อันนี้คือเหตุการณ์ที่ ผู้คนโดยเฉพาะชมรมคนมีบุญนั้นได้ ประจักษ์โดยสายตา ผู้คนจึงเรียกขาน องค์พระปฏิมากร องค์นี้ว่าหลวงพ่อชุ่มเย็น ในส่วนนาม ที่เป็นทางการนั้น อาตมาได้ตั้งนามว่าพระพุทธนวราชศรีธงชัย พระพุทธนวราชศรีธงชัย นวะแปลว่าเก้า ราชะก็คือราชา ศรี คือสิริคือความที่คือสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งดีงาม ธงชัยก็คือชัยชนะ เพราะฉะนั้น รวมความหมาย ของนามพระพุทธราชศรีธงชัยก็คือพระพุทธรูป ที่ถูกสร้างขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ 9 ผู้ที่ได้กราบไหว้ ย่อมเกิดความเป็นสิริมงคลมีชัยชนะ นั่นคือนามที่เป็นทางการมีนามว่าพระพุทธราชศรีธงชัย แต่ชาวบ้านโดยส่วนใหญ่ ที่ได้มากราบมาไหว้ ที่วิหารไม้ หลังนี้ ก็จะเรียกนามว่าหลวงพ่อชุ่มเย็น ซึ่งทุกๆปี ในวันเสาร์แรก ของเดือนมีนา ทางวัด ก็จะจัดงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อชุ่มเย็น ขึ้นทุกปี และแทบทุกปี ก็จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะ เดียวกันนี้ อย่างเช่นปีพุทธศักราช 2563 ปีนี้ ในห้วงวันที่ 6 7 8 9 10 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา ทางวัดได้จัดงาน ประจำปีงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อชุ่มเย็น ขึ้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ นั่นก็คือในวันงาน ได้เกิดฝนตกลงมา ฝนตกภายในบริเวณงาน ท่านทั้งหลายสามารถไปดูในเพจของวัดหรือว่าเพจของชมรมคนบุญได้จะเห็นชัด ฝนได้ตกลงมา ก่อนวันงาน และในวันพิธีบวงสรวง พิธีเปิดงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อชุ่มเย็นนั้น ก็ ฟ้าได้ครึ้มตลอด ทั้งวัน นั่นคือผู้คนจึงเรียกขาน นามพระพุทธราชศรีธงชัย ตลอดมาว่าหลวงพ่อชุ่มเย็น อันนี้มีผู้คนหลายคน ญาติโยมสาธุชนหลายท่านได้สอบถามมา วันนี้ อาตมาภาพ จึงขออนุญาต เจริญพรนำเรียนให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ทราบถึงประวัติ องค์พระพุทธนวราชศรีธงชัย หรือหลวงพ่อชุ่มเย็น ซึ่งเป็นองค์พระปฏิมากร อันศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดบ้านอ้น ตำบลดงลาน อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด และในต้น เดือนเสาร์แรก ของเดือนมีนาคมของทุกๆปี ทางวัดก็จะจัด งาน นมัสการปิดทองหลวงพ่อชุ่มเย็นทุกปี วันนี้ขอ นำเรียนประวัติ องค์พระพุทธราชศรีธงชัยหลวงพ่อชุ่มเย็นให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบโดยทั่วกัน ถ้าท่านมีโอกาส ที่แวะมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ขอเชิญได้มากราบไหว้สักการะ ขอพร หลวงพ่อชุ่มเย็นได้ ที่วัดบ้านอ้น จำง่ายๆก็คือที่หลังห้างโรบินสัน101ซึ่งเป็นวัดเล็กๆที่อยู่ หลังห้างโรบินสัน101วันนี้ ขอเล่าประวัติหลวงพ่อชุ่มเย็นให้ญาติโยมได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเจริญพร